สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยเราครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับก็วันนี้เป็นเมนูนี่ครับเนื้อเค็มต้มกะทินะครับก็เดี๋ยวส่วนผสมอันดับแรกเลยก็คือเนื้อเค็มนะครับอันนี้โจ๊กหมักแล้วตากไว้แล้วนะครับเพื่อนๆพอแห้งแล้วโจ๊กก็จะเอามาทุบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นไว้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเตาถ่านก็สามารถเอาไปย่างได้นะครับ แต่เดี๋ยวโจ๊กจะเอาไปกริลกับกระทะคือไปผัดบนกระทะนิดนึงให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ประมาณ250 กรัมนะครับ อันนี้หอมแดงนะครับ1ถ้วยใส่เยอะๆนะครับหอมแดงเมนูนี้เพราะว่ามันจะหอมมาก ใบมะกรูดครับ อันนี้เกลือป่นนะครับนิดหน่อยตัดรสนะครับ น้ำปลานิดหน่อยตัดรสแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมครับ น้ำตาลปี๊บอันนี้หลักๆเลยเพราะว่าต้องหวานนะครับ พริกขี้หนูสวนทุบอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับใส่มากใส่น้อยก็ได้แต่บุบให้มันแตกๆนิดนึงมันจะได้มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ส่วนผสมหลักเลยก็คือนี่ครับ กะทินะครับวันนี้โจ๊กใช้เป็นกะทิถุงชาวเกาะนะครับค่อนข้างใช้บ่อยเลยเพราะว่ามันสะดวกหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับแผนกตู้แช่นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกคั้นเองก็ซื้อแบบนี้มาใช้ก็ได้ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะครับไม่ต่างจากกะทิตลาดนะครับเพราะว่าเคี่ยวแล้วแตกมันเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราต้องไปกริลเนื้อกันอีก โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับโจ๊กจะเริ่มจากการเอาเนื้อลงไปผัดนะครับหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะใช้คำว่านาบกับกระทะ กรณีนี้สูตรนี้คือสูตรที่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเตาถ่านไม่มีเตาอบนะครับแล้วก็ไม่ชอบทอด ก็จะให้กลิ่นหอมได้เหมือนกัน ก็คือการเอามันลงไปนาบกับกระทะแบบนี้เนี่ยครับ มันเหมือนการกริลเล็กๆนี่นะฮะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งไฟไม่ต้องแรงนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้เสียก่อนนะครับ เราจะกริลแค่พอหอมนะครับก็คือผัดแค่พอมันมีกลิ่นหอมนะครับไม่ต้องถึงกับสุกนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเคี่ยวกับกะทิ อีกพักใหญ่ๆเลย โอเคเดี๋ยวเราก็พักเนื้อไว้ก่อนนะครับตรงนี้ โอเคนี่นะครับ เราก็พักไว้นิดนึง เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยกะทินะครับ หลังจากที่เราใส่กะทิไปแล้วนะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งรอจนกะทิเดือดนะครับแล้วส่วนผสมต่อไปนั้นก็คือเราจะใส่หอมแดงนะครับ ตอนนี้กะทิเริ่มเดือดแล้วนะครับโจ๊กจะใส่ หอมแดงนะครับที่เราซอยเอาไว้1ถ้วยใส่ลงไปเลยครับ เมนูนี้ถ้าใส่หอมแดงเยอะๆจะหอมมากครับผม แล้วเราก็ตามด้วยเนื้อนะครับที่เรากิวไว้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเคี่ยวเนื้อให้มันเปื่อยสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่เราทุบมาแล้วล่ะฉะนั้นมันก็จะไม่เหนียวมากละ โอเคครับพอเคี่ยวมาสักระยะนะครับตอนนี้เนื้อเราเปื่อยแล้วนะครับคือง่ายๆเพื่อนๆก็ลองตักชิมดูครับว่ามันสามารถเคี้ยวทานได้ไหมถ้าได้ก็คือว่าโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ เกลือนะครับเล็กน้อย อันนี้คือให้น้ำมันมีรสชาตินิดนึงนะครับคือไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเนื้อเราเค็มอยู่แล้ว น้ำปลานะครับให้หอมนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับผม อันนี้คือตั้งใจให้มีรสชาติหวานเลย เพราะว่าเมนูนี้ต้องมีหวานเค็มนะครับ บางคนเขาอาจจะใส่มะขามเปียกไปด้วยเพราะว่าเขาชอบรสเปรี้ยวแต่จริงๆแล้วเมนูนี้หลักๆเลยนะครับ คือมันมีหวานเค็มเนี่ยเป็นหลัก เดี๋ยวรอน้ำตาลปี๊บละลายสักครู่หนึ่งนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นพริก ขี้หนูสวนนะครับที่เราโขลกไว้นะครับหลังจากใส่พริกไปเนี่ยก็ปิดไฟได้เลยครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวพริกมันจะเหี่ยว เขาเรียกว่าอะไรอะสีมันจะซีดไปไม่น่าทานนะครับใบมะกรูดเดี๋ยวโดนความร้อนเดี๋ยวสีมันจะซีดไปเรื่อยๆแล้วก็กลิ่นมันจะเริ่มหอมนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวโจ๊กไปตักใส่ถ้วยให้เพื่อนๆชมดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเมนูเนื้อเค็มต้มกะทินะครับก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆรสมันจะออกเค็มๆหวานๆนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆครับเพื่อนๆลองทำทานดูนะครับเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนส่วนประกอบต่างๆไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอทำอาหารง่ายๆของโจ๊กนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆครับผม วันนี้ต้องไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ